เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
อามัตสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและร่วมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ 5.0 บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์3ห้ามดาว RO ลบคำที่เหยียดหยาม 2016 โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีพาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่า40กิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งคนมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพัง ยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part 2กับโปรเจกต์ฮามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่4กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเราน้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project 5 Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่ 6 The Valin สำทับกันมาเป็นนาซีทีมงาน gen ใหม่เลยโททุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกกิวพร้อมที่จะมันประชันความเดือดได้อรรถรสจัดเต็มทุก feel โปรเจกต์ที่ 7 Glow In ตำนานไพรเวทยุคโควิดที่เศรษฐกิจทรุดโทรมจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้รอดจากช่วงที่สมสารคนเล่นเยอะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มันทำให้ใจเราทนทานเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพมาทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันยากจนเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมัน มันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่ Roten ไปลุยกับมิตรสหายกิว
พวกยังคงพัฒนาและถ้าใครอยากมันให้มึงนัดกันมา ผลงานให้มึงทัศนาเปิดมาสักราชแต่มกรา2025พวกกูรานสุดปอกโคตรตึงดึงดันไม่ต้องการหยุดหย่อนพวกกูเดินทางไปให้สุดตรงฝันปักหมุดลงปักไม่มีทางหลุดออก ก็เห็นกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่9นั่นคือมารินยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่10ก็คือทารินที่เป็นตำนานของสงครามให้คุณมาชิงของแผ่นที่สุดไม่สามารถอยู่ราคาจริงผู้จงกระชนเล่นกันสุดจนเป็นอาจินดูรินโปรเจกต์ที่ 11 ยุคใส่ฟาร์มผ่านการ process เงินสะพัดหลักทรัพย์ progress ทุกอย่างก้าวหน้าแบบว่า no break ก่อนดูโปรเจกต์ที่ 12 เปิดรับ gen ใหม่วัดกันที่ของ อยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งพ้องร้อนแรง talk shit bitch กู don't care เครื่องร้อนในสายกูพร้อมแซงเต็มระบบฟิไลกับซอฟต์แวร์ทีมงานก็พร้อมจะดูแลไม่ให้ดูขาดไม่อาจจะดูแคลน no one ไม่มีใครจะมาแทนเดินหน้ากูสร้างทุกอย่างไปตามแผน bitch
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่ Roten 2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่ Roten ไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่ Roten ไปลุยกับมิตรสหายกิว
อามาสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ 5.0 บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์3ห้ามดาว RO ลบคำที่เหยียดหยาม 2016 โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีผาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่า40กิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งคนมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพัง ยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part 2กับโปรเจกต์ฮามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่4กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเราน้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่ Roten 2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project 5 Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่ 6 The Valin สมทบกันมาเป็นนาซีทีมงาน gen ใหม่เลยโททุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกกิลด์พร้อมที่จะมันประชันความเดือดได้อรรถรสจัดเต็มทุก feel โปรเจกต์ที่ 7 Glow In ตำนาน private ยุคโควิด ที่เศรษฐกิจทรุดโทรมจริง แต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้รอดจากช่วงที่สมสารคนเล่นเยอะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มาทำให้ใจเราทนทานเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพมาทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันยากจนเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
พวกยังคงพัฒนาและถ้าใครอยากมันให้มึงนัดกันมา ผลงานให้มึงทัศนาเปิดมาสักราชแต่จะมากรา2025พวกกูรานสุดปอกโคตรตึงดึงดันไม่ต้องการหยุดหย่อนพวกกูเดินทางไปให้สุดตรงฝันปักหมุดลงปักไม่มีทางหลุดออก ก็เห็นกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่9นั่นคือมารินยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่10ก็คือทารินที่เป็นตำนานของสงครามให้คุณมาชิงของแพงที่สุดไม่สามารถอยู่ราคาจริงผู้จงกระชนเล่นกันสุดจนเป็นอาจินดูรินโปรเจกต์ที่ 11 ยุคใส่ฟาร์มผ่านการ process เงินสะพัดหลักทรัพย์ progress ทุกอย่างก้าวหน้าแบบว่า no break ก่อนดูโปรเจกต์ที่ 12 เปิดรับ gen ใหม่วัดกันที่ของ อยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งพ้องร้อนแรง talk shit bitch กู don't care เครื่องร้อนในสายกูพร้อมแซงเต็มระบบ feel like ซอฟต์แวร์ทีมงานก็พร้อมจะดูแลไม่ให้ดูขาดไม่อาจจะดูแคลน no one ไม่มีใครจะมาแทนเดินหน้ากูสร้างทุกอย่างไปตามแผน bitch
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน 2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปลิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
อามัตสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ 5.0 บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์3ห้ามดาว RO ลบคำที่เหยียดหยาม 2016 โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีผาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่า 40 กิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งโคตรมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพัง ยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part 2 กับโปรเจกต์ฮามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่ 4 กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเราน้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน 2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปลิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project 5 Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่ 6 The Valin สำทับกันมาเป็นนาซีทีมงาน gen ใหม่เลยโททุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกกิวพร้อมที่จะมันประชันความเดือดได้อรรถรสจัดเต็มทุก feel โปรเจกต์ที่ 7 Glow In ตำนาน private ยุคโควิดที่เศรษฐกิจทรุดโทรมจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้รอดจากช่วงที่สมสารคนเล่นเยอะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มาทำให้ใจเราทนทานเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพมาทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันยากจนเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน 2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปลิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
พวกยังคงพัฒนาและถ้าใครอยากมันให้มึงนัดกันมา ผลงานให้มึงทัศนาเปิดมาสักราชแต่มกรา2025พวกร้านสุดปอกโคตรตึงดึงดันไม่ต้องการหยุดหย่อนพวกกูเดินทางไปให้สุดตรงฝันปักหมุดลง ปังไม่มีทางหลุดออก ก็เห็นกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่9นั่นคือมารินยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่10ก็คือทารินที่เป็นตำนานของสงครามให้คุณมาชิงของแพงที่สุดไม่สามารถหยุดราคาจริงผู้จงกระชนเล่นกันสุดจนเป็นอาจินดูรินโปรเจกต์ที่ 11 ยุคใส่ฟาร์มผ่านการ process เงินสะพัดหลักทรัพย์ progress ทุกอย่างก้าวหน้าแบบว่า no break ก่อนดูโปรเจกต์ที่ 12 เปิดรับ gen ใหม่วัดกันที่ของ อยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งพ้องร้อนแรง talk shit bitch กู don't care เครื่องร้อนในสายกูพร้อมแซงเต็มระบบ feel like ซอฟต์แวร์ทีมงานก็พร้อมจะดูแลไม่ให้ดูขาดไม่อาจจะดูแคลน no one ไม่มีใครจะมาแทนเดินหน้ากูสร้างทุกอย่างไปตาม plan bitch
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน 2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
อามาสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและร่วมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ 5.0 บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์3ห้ามดาว RO ลบคำที่เหยียดหยาม 2016 โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีผาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่า 40 กิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งโคตรมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพัง ยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part 2กับโปรเจกต์ฮามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่ 4 กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเราน้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน 2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project 5 Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่ 6 The Valin สำทับกันมาเป็นนาซี ทีมงาน gen ใหม่เลยโทรทุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกกิลด์พร้อมที่จะมันประชันความเดือดได้อรรถรสจัดเต็มทุก feel โปรเจกต์ที่ 7 Glow In ตำนาน private ยุคโควิด ที่เศรษฐกิจทรุดโทรมจริง แต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้รอดจากช่วงที่สมสารคนเล่นเยอะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มันทำให้ใจเราทนทานเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพมาทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันยากจนเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
พวกยังคงพัฒนาและถ้าใครอยากมันให้มึงนัดกันมา ผลงานให้มึงทัศนาเปิดมาสักราชแต่มกรา2025พวกกูรานสุดปอกโคตรตึงดึงดันไม่ต้องการหยุดหย่อนพวกกูเดินทางไปให้สุดตรงฝันปักหมุดลงปักไม่มีทางหลุดออกก็เห็นกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่9นั่นคือมารินยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่10ก็คือทารินที่เป็นตำนานของสงครามให้คุณมาชิงของแพงที่สุดไม่สามารถอยู่ราคาจริงผู้จงกระชนเล่นกันสุดจนเป็นอาจินดูรินโปรเจกต์ที่ 11 ยุคใส่ฟาร์มผ่านการ process เงินสะพัดหลักทรัพย์ progress ทุกอย่างก้าวหน้าแบบว่า no break ก่อนดูโปรเจกต์ที่ 12 เปิดรับ gen ใหม่วัดกันที่ของ อยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งพ้องร้อนแรง talk shit bitch กู don't care เครื่องร้อนในสายกูพร้อมแซงเต็มระบบ feel like ซอฟต์แวร์ทีมงานก็พร้อมจะดูแลไม่ให้ดูขาดไม่อาจจะดูแคลน no one ไม่มีใครจะมาแทนเดินหน้ากูสร้างทุกอย่างไปตามแผน bitch
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
อามัตสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ 5.0 บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์3ห้ามดาว RO ลบคำที่เหยียดหยาม 2016 โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีพาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่า40กิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งคนมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพัง ยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part 2 กับโปรเจกต์ฮามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่ 4 กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเราน้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่ Rothen 2025 เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่ Rothen ไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่ Rothen ไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project 5 Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์